This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom, get it, get 'em, get it. Trace that you don't like, blah blah blah. Trace that you don't like อ่ะอ่ะอ่ะ안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงความปัง ความดัง ความ popular นะครับของ Pink Venom นะครับจาก Blackpink กันในตอนนี้นะครับมีข่าวดีออกมาให้เหล่า Blinks นั้นได้ชื่นใจกันมากๆแล้ว กับการคว้าถ้วยรางวัลถ้วยแรกนะครับสำหรับ Pink Venom มาได้จากรายการโชว์แชมเปี้ยนนั่นเอง ในตอนนี้นะครับ Pink Venom และ Blackpink ของเรานั้นคว้าถ้วยรางวัลถ้วยแรกสำหรับการ comeback ครั้งนี้มาได้แล้วเป็น Pink Venom First Win เลยนะครับทั้งๆที่ในตอนนี้นั้นยังไม่ได้ขึ้นโปรโมทรายการเพลงใดๆเลยก็ตาม มีเพียงแค่การเดินทางไปอัดรายการล่วงหน้าก่อนที่จะเดินทางไปยังต่างประเทศ เพื่อไปเข้าร่วมงานประกาศรางวัลของทาง MTV Music Video Awards นะครับในโชว์แชมเปี้ยนวันนี้ Blackpink ของเรานั้นสามารถชิงถ้วยรางวัลที่ 1 มาได้นะครับจากการแข่งขันในรายการถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเลย โดยในรายการครั้งนี้นะครับ Blackpink เนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมรายการ แล้วก็ไม่ได้มี stage โปรโมทในรายการโชว์แชมเปี้ยนเลย แต่ว่าสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาได้ เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ มากเลยนะครับในการคว้าถ้วยรางวัลถ้วยนี้มาได้ เป็นถ้วยแรกของ Pink Venom นะครับแต่ว่าเป็นถ้วยที่ 44 แล้วของ Blackpink ตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงในตอนนี้สร้างความปังตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะครับทั้งๆที่ไม่ได้ขึ้นโปรโมทเนี่ยก็สามารถคว้าถ้วยมาได้ ยังไงก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าในรายการเพลงอื่นๆนั้น ความปังของ Pink Venom เขาจะสามารถคว้าถ้วยใดมาได้อีก และในรายการอินกิกาโยในครั้งนี้นะครับก็มาติดตามดูกันว่า Blackpink ของเรานั้นหลังจากที่ขึ้นโปรโมทในรายการอินกิกาโยนั้นจะสามารถคว้าถ้วยมาได้หรือเปล่า และกระแสในบ้านนั้นนะครับจะปังขึ้นไปกว่าเดิมมากขนาดไหนแต่ที่แน่ๆนั้นเวทีใหญ่ยังรอ Blackpink อยู่นะครับกับงานประกาศรางวัล Video Music Award ที่จะจัดขึ้นและ Blackpink กำลังจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้แล้ว ยังไงก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink กับการไปร่วมงานครั้งนี้กันนะครับที่สำคัญนั้นในตอนนี้มาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีให้กับ Blackpink Pink Venom First Win กันนะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลที่ 44 ของ Blackpink ถ้วยแรกของ Pink Venom ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink นั้นรู้สึกยังไงกันบ้างดีใจกันขนาดไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็มาติดตามกันต่อไปดีกว่าว่า Blackpink และ Pink Venom ของเรานั้นจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลถ้วยที่ 2 ถ้วยที่ 3 ถ้วยที่ 4 ถ้วยที่ 5 ถ้วยที่ 6 มาได้อีกเมื่อไหร่นะครับยังไงก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink กันเยอะๆคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink กันด้วยนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังมาแชร์ให้ทุกคนรับทราบกันแบบนี้อย่างแน่นอน คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง